สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพก็กลับมาพบกับผมอาจารย์หลักแก้วอมโรสถ ในรายการออมสินความคิด ครับออมสินความคิดวันนี้ก็น้อมนำเรื่องราว พุทธพจน์ในธรรมบท ก็น่าจะเป็น ตอนสุดท้ายนะครับก็ฟังกันมาสิบกว่าตอนแล้วนะครับ เอาละครับวันนี้เรื่องราวธรรมบทเป็นอย่างไร บทแรกวรรคแรกนี้พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า ธัญญาหารทรัพย์สินเงินทองหรือสมบัติที่ครอบครองไม่ว่าอย่างใดที่มีอยู่ คนรับใช้คนงานคนอาศัยทั้งหลาย ทุกอย่างล้วนพาเอาไปไม่ได้ต้องทิ้งไว้ทั้งหมด <laughs> ผมพยายามจะอ่านช้าๆก็สรุปว่า ไม่มีใครเอาอะไรไปได้เลย เนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างนี้เลยนะครับพวกอาหารการกินทรัพย์สินเงินทองสมบัติคนรับใช้คนงานที่อยู่อาศัย พูดง่ายๆว่าที่เรามีทั้งหมดแก้วแหวนเงินทองลูกแก้วเมียแก้วเมียขวดอะไรก็แล้วแต่ ยศถาบรรดาศักดิ์ทรัพย์สินเงินทองจะมีล้นโลกเป็นเดินไปนี่ทองคำเต็มตัวเพชรเต็มตัวหรือว่ามียี่ห้อดังๆแบรนด์เนมนี่ <laughs> สรุป พระพุทธเจ้าบอกทุกอย่างล้วนพาเอาไปไม่ได้ต้องทิ้งไว้ทั้งหมด วิธีการพระเจ้าท่านก็บอกแล้ววิธีการที่เราจะเอาทรัพย์พวกนี้ตามไปด้วยทำยังไงครับ ก็เหมือนร่างกายเราเนี่ยเหมือนบ้านท่านบอกว่าเหมือนบ้าน ที่มันโดนไฟไหม้ บ้านเวลาโดนไฟไหม้ท่านวิ่งเข้าไปได้เนี่ยห้านาทีท่านจะเอาอะไรครับ ท่านก็ต้องหยิบแก้วแหวนเงินทองเงิน สักปึกหนึ่งทองคำสักหน่อยเนี่ยเอาออกมาที่เป็นประโยชน์ พระพุทธเจ้าก็บอกก็ร่างกายเราเนี่ยเหมือนไฟไหม้บ้านการเวลามันกินร่างกายเรา โดยการทำทานเห็นหรือยังครับ คือเอาสิ่งที่เรามีทำทานเนี่ยคือไฟมันไหม้ถ้าเราไม่ทำทาน ไอ้สิ่งเหล่านี้ก็จะไม่มีเมื่อตายไปเราก็ไม่ได้ได้อะไรเลยแต่สิ่งที่เราทำพระพุทธเจ้าบอกนั่นแหละจะเป็นของเราที่เอาออกมาจากไฟมันกำลังไหม้ร่างกายและจิตใจเราทุกวัน เพราะฉะนั้นการที่เราจะเอาของออกจากบ้านที่ไฟไหม้ได้ก็คือการทำทานเมื่อสมมุติว่าเรามีร้อยล้านทำทานไปสิบล้านนะอีกอีกอีกเก้าสิบล้านยังกอดอยู่ นั่นแหละครับไอ้สิบล้านเนี่ยเป็นของท่านไอ้เก้าสิบนี่ไม่ได้เป็นเพราะตายแล้วเก้าสิบใครจะไปใช้แต่เราใช้ไปแล้วสิบล้าน ไปสร้างโบสถ์สร้างวิหารทำบุญทางสร้างโรงพยาบาลให้กองทุนให้เด็กยากจนอนาถาหรือแบ่งปันอะไรต่างๆให้คนอื่นเขาได้ได้รับอานิสงส์อันนั้นแหละคือผู้เจ้าบอกเปรียบเทียบว่านั่นแหละคือเราเอาออกดีแล้ว เนี่ยเปรียบเทียบไว้อีกในส่วนหนึ่งที่ผมเอามาเล่าให้ฟังเพราะฉะนั้น ทุกอย่างเนี่ยตายหมดท่านก็ตายผมก็ตายไม่มีใครอยู่หรอกแต่ก่อนตายนี่พระเจ้าบอกพวกนี้มันเอาไปไม่ได้ต้องทิ้งไว้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นยามมีชีวิตอยู่เนี่ยไม่ใช่มีชีวิตอยู่ก็ ขายกินให้หมดหรือว่านั่นให้มันทั้งหมดเลยให้แต่ไม่ได้หมดให้เก็บเอาไว้ใช้เท่าที่จำเป็นนะมีมากไปลองคำนวณดูว่าโอ้โหกี่ร้อยชาติจะใช้หมดวะเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเราแบ่งปันท่านยิ่งให้ท่านยิ่งได้ใจก็สดชื่นหัวเราะรื่นลบความขมตรมในจิตถ้าท่านไม่เห็นแก่ตัวสักน้อยนิดท่านจะมีชีวิตสุขสมบูรณ์เนี่ยผู้เจ้าท่านตรัสผมก็เอามาน้อมนำมาเพื่อแผ่ว่าอย่าไปยึดว่านี่ลูกกูเมียกูผัวกูอ่าคฤหาสน์กูตำแหน่งไม่ใช่ สมมุตินามตามท้องเรื่องลิเกละครโลกนี้คือโรงละครทั้งนั้นเขาสมมุติชั่วคราวเมื่อตายไปแล้วมีใครรู้จักท่านล่ะไม่มีเสื้อผ้าเขาก็เอาไปเผาเอาไปทิ้งเอาไปขายต่อยังไม่มีใครเอาเลยนะฮะตายไปก็เผาพอเผาเสร็จยังไม่อยากเลยอย่ามาเยี่ยมนะกลางคืนกลางค่ำไปที่ชอบที่ชอบ นะพอไปวัดโสมวัดพระศรีแล้วพอเผาแล้วก็จบกัน นะไปแล้วภพภูมิไหนก็ไปเหอะตามที่บุญกรรมที่ท่านทำมาโลกนี้มันคือโรงละครนะมันผัดกันเล่นผัดสวมหัวโขนแล้วก็สวมมันเต้นไปเต้นมาบางที รับราชการเสร็จนะเออเกษียณแล้วก็ยังใส่หัวโขนอยู่ถอดหนักหัวโขนเนี่ยหนักใครว่าไม่หนักลองไปสวมเข้าสิพอใส่หัวเข้าไปปุ๊บซ้ายขวาหน้าหลังมึนไปหมดเลยเกิด ฝนตก อะไรต่ออะไรน้ำท่วมอะไรต่ออะไร นะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งต่างๆคนนี้พระพุทธเจ้าตรัสว่าตามไปแล้วตามไปไม่ได้ทีนี้ผมมีวิธีเหมือนที่พระเจ้าเนี่ยบอกอยากให้ตามทำบุญทำทาน ทานศีลภาวนาท่านทำไปเรื่อยๆนะทำไปเรื่อยๆทำไปไม่ต้องเยอะก็ได้เนี่ยช่วงโควิดผมก็รวมเงินกับเพื่อนฝูงเอารวมกันเสร็จแล้วก็ไปซื้อข้าวกล่องแจกยามมันสี่สิบห้าสิบหมู่บ้านแถวเนี้ยก็ให้ยามกินบางที่มียามสามคนห้าคนอะไรก็แจกเข้าไปทุกวันทุกวันเพราะว่า โควิดอย่างนี้เงินก็น้อยอะไรต่างๆเนี่ยแล้วแบ่งปันได้แล้วก็แบ่งไปเชื่อผมเถอะไม่ได้ตายเนี่ยไม่อดตายแน่นอนอยู่ในสังคมเรายิ่งให้ก็ยิ่งได้ไงที่ผมบอกนะฮะ อีกบทหนึ่ง พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าชีวิตนี้น้อยนัก ชีวิตนี้สั้นนักปราดกล่าวว่าชีวิตนี้น้อยนัก นี่เป็นหนังสือเล่มหนึ่งของสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชองค์ก่อนนะครับ ท่านก็ พระนิพนธ์หนังสือไว้ผมก็อ่านชีวิตนี้น้อยนักคือสุดยอดแล้วใครไปหาอ่านเอาปฏิบัติตามที่ ท่านได้นิพนธ์เอาไว้ชีวิตนี้น้อยนักแต่ชีวิตนี้สั้น ไม่เหมือนกันนะครับ ชีวิตนี้น้อยคือของมันน้อยไงแต่ระยะเวลามันสั้นนะน้อยแล้วสั้นอีกปราดกล่าวว่าชีวิตนี้น้อยนักเพราะฉะนั้น สั้นเนี่ยก็คืออะไรคือถ้าเปรียบเทียบแล้วเนี่ย กับอะไรอ่ะกับหนึ่งเนี่ยกับหนึ่งในสมัยเราเนี่ยก็เจ็ดแปดสิบสมัยพระเจ้าก็แปดสิบเก้าสิบอะไรประมาณเนี่ยกับหนึ่งก็ประมาณเนี้ยน้อยนัก ก็เปรียบเทียบให้ดูว่านาง ในสมัยพุทธกาลนะครับ นางปฏิ ปฏิมหา ปฏิชิกาเนี่ยนะ ชื่ออะไรผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วนะฮะนะคือ ตกสวรรค์นะ ตกสวรรค์มาเป็น ทาสของพระอินทร์แล้วก็มีแฟนมีผัวเป็นเทวดานั่นแหละ แล้วก็ต้องลงมาอยู่เมืองมนุษย์นะพออยู่เมืองมนุษย์เสร็จแล้วยังไงรู้ไหมพออยู่เมืองมนุษย์ข้างบนเนี่ยกำลัง ตอนก่อนลงมาอยู่เมืองมนุษย์เขาก็เด็ดดอกไม้เด็ดกันไปเด็ดกันมายายนี่ก็พวลงมาอยู่เมืองมนุษย์มีลูกมีผัวตายไปพอตายไปมีลูกเยอะแยะอายุเยอะพอตายพวบก็ไปโผล่บนสวรรค์นะฮะ เอ่อนางปฏิปุชิกาเออจำได้ ก็ ทางพระอินทร์พระท้าวสักกะเทวดาอ้าวมาเช้าหายไปไหนแวบหนึ่ง <laughs> บนสวรรค์ดาวดึงส์บอกหายไปไหนแวบหนึ่งยายนี้ออกมามีลูกมีผัวมีอะไรต่ออะไรอยู่บนโลกมนุษย์ตั้งหลายสิบปี แต่เขาก็ประมาณเอาว่าร้อยปีมนุษย์เท่ากันหนึ่งวันบนดาวดึงส์นะฮะ นางปฏิปุจิกาเนี่ยก็บอกว่าเนี่ยก็ไปโลกมนุษย์เนี่ย มีลูกมีผัวมีอะไรต่ออะไรปุ๊บเดียว โอ้ก็เลยบอกโอ้โห มนุษย์นี่นะ แวบเดียวจริงๆเลยวันเดียว <laughs> ข้างบนมนุษย์ร้อยปีแต่ข้างบนแค่วันเดียวอ่ะคิดดูอ่ะชีวิตมันน้อยนิดเดียวพระอินทร์บอกว่าแหมชีวิตมนุษย์เนี่ยเออมันแค่วันเดียวของฉันเองเนี่ย ต้องการอะไรกันนักหนา <laughs> อะไร เสวยสุขกันอย่างเหมือนกับจะไม่ตายอย่างนั้นเนี่ยนางปฏิมาปูจิกาเนี่ยเขาก็เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลนะในสมัยพุทธกาลเพราะเทว พระโมคคัลลาเนี่ยจะขึ้นไปบนสวรรค์ก็จะไปเจอนางฟ้าอีนี่หนูทำอะไรมาถึงได้เป็นนางฟ้าอ๋อไม่ได้ทำทานไม่ได้รักษาศีลอะไรด้วยนะแต่ซื่อสัตย์ ตรงไปตรงมาต่อสามีเนี่ยซื่อสัตย์นะผัวจะตบจะตีก็ทนอดทนอดกั้นนะแล้วก็เออเขาตีดีกว่าเขามาฆ่าเราอะไรเงี้ยปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตยังได้เป็นนางฟ้าเลยนะนะในบนสวรรค์พระโมคคัลลานะก็มาเล่าในที่ประชุมธรรมสภา ให้พระพุทธเจ้าได้ตรัสพระเจ้าก็รับในที่ประชุมสภาว่าเป็นความจริงพระเจ้าท่านรู้หมดแต่ว่าท่านไม่ได้เล่า ต้องให้คนอื่นไปเห็นพระโมคคัลลานะไปเห็นแล้วมาเล่าเพื่อยืนยันว่าเป็นของจริงนะนี่คือสิ่งที่บอกว่าเวลาในโลกมนุษย์เนี่ยมันน้อยมันน้อยนิดเดียวเองน้อยนิดเดียวเลยสั้นด้วยสั้นและชีวิตนี่ก็น้อยแล้วก็สั้นแต่เราจะใช้น้อยและสั้นเนี้ยให้เป็นประโยชน์ได้ได้ครับให้ท่านทำไปเรื่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยเนี่ยค่อยๆทำไปอย่าทำชั่วทำความดีไปเรื่อยๆทำจิตใจให้ผ่องใสถ้าท่านทำได้ครบสามเนี่ยนะฮะท่านก็สามารถอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขและคุ้ม กับที่เกิดมาเป็นมนุษย์นะครับ อีกวรรคหนึ่งนะครับ เมื่อวัยเสื่อมสิ้นไปอย่างนี้ความพลัดพรากจากกันก็ต้องมีโดยไม่ต้องสงสัย หมู่สัตว์ที่ยังเหลืออยู่ควรเมตตาเอื้อเอ็นดูกัน ไม่ควรจะมัวเศร้าโศกถึงผู้ที่ตายไปแล้วเห็นหรือยังครับ ผู้เจ้าบอกว่าไงรู้ไหมจริงๆมันมีอีกบทหนึ่งที่บอกว่า ในพราหมณ์คนหนึ่งเนี่ยลูกตายก็ร้องห่มร้องไห้ไปหาพระพุทธเจ้าพระเจ้าบอกว่านี่ ความตายเนี่ยก็เหมือนกับงูลอกคราบแหละอย่าไปเศร้าโศกเสียใจไม่มีใครไม่ตายหรอก นะก็เหมือนงูที่มาแล้วมันลอกคราบแล้วมันตายไหมแล้วมันก็ไม่ตายมันก็ไปภพภูมิใหม่ของมันงูลอกคราบแต่สังเกตไหมคราบงูจะไปเห็นปลอกงูยาวเลื้อยงูอะไรต่างๆเนี่ยสมัยก่อนอยู่ต่างจังหวัดจะเห็นคราบงูมันลอกคราบของมันไปเรื่อยเนี่ยก็เหมือนเราเนี่ยเปลี่ยนภพภูมิไปเรื่อยเดี๋ยวเกิดเป็นช้างม้าวัวควายเกิดเป็นคนเกิดเป็นจันเกิดเป็นคนเตี้ยต่ำคนสวยคนรวยเกิดเป็นเสนาบดีเกิดเป็นโอ้โหเยอะแยะวนเวียนอยู่เนี่ย เนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่าจะไปเศร้าอกเสียใจอะไรนักหนาเลยเนี่ยในในบทนี้บอกว่าพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าเมื่อวัยเสื่อมสิ้นไปอย่างนี้ความพลัดพรากจากกันต้องมีโดยไม่ต้องสงสัย มันเสื่อมสิ้นเดี๋ยวไม่เสื่อมได้ไงผิวก็หย่อนฟันก็หักผมก็เริ่มขาวงอกขึ้นทุกวันนะฮะ หมู่สัตว์ที่ยังเหลืออยู่ เห็นไหมท่านบอกหมู่สัตว์ไม่ใช่สัตว์เดรัจฉานเรานี่แหละ เพราะว่าเราก็ยังคล้องสัตว์แปลว่าคล้องหมู่สัตว์ที่ยังเหลืออยู่ควรเมตตาเอื้อเอ็นดูเห็นไหม ท่านไปบอกเสือสิงห์ให้มันเมตตาได้ไหมไม่ได้เพราะอาหารของมันคือเก้งคือกวางแต่อาหารของมนุษย์เนี่ยคือผักคือผลไม้กินได้นะกินสัตว์ได้กินผลไม้ได้กินผักได้นะควรเมตตาเอื้อเอ็นดูกันไม่ควรจะมัวเศร้าโศกถึงผู้ที่ตายไปแล้ว พอตายปุ๊บท่านจำไว้เลยเขาก็เปลี่ยนภพภูมิเขาไปเองและภพภูมิก็ไม่ได้เป็นไปตามปากเรานะครับเป็นไปตามกรรมของเขา สมมติเขาทำมาดีเขาก็จะไปดีเขาทำไม่ดีเขาก็จะไปไม่ดี พระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้นะฮะ ผู้คนล้วนต้องเกิดนะครับนะทำดีไปสวรรค์ทำชั่วไปนรกหมดอาสวะกิเลสก็ไปนิพพานชัดหรือยัง ว่าเราเกิดมาใหม่เนี่ยจะเป็นอะไรหรือจะไปตายแล้วจะไปไหนมันก็อยู่ที่ตัวเราเราทำดีก็ไปสวรรค์ไงถ้าทำไม่ดีก็ตกนรกพระพุทธเจ้าสรุปไว้ไม่ไม่จำเป็นต้องไปดูอะไรว่าเฮ้ยมันจะไปไหนมันทำดีไหมล่ะไอ้คนเนี้ยตอนก่อนจะตายเนี่ยทำดีไปสวรรค์แน่ ถ้าทำชั่วอ้าวไปลงนรกเล่นๆซะหลายร้อยหลายพันปีอ่าทำไม่ดีมากอ้าวไปเป็นสัตว์เดรัจฉานก็มีเกิดเป็นเก้งเป็นหมูเป็นวัวเป็นควายให้เขาเจือนลูกกระเดือกก็มีเยอะแยะไปนะฮะนี่ก็คือพระพุทธเจ้าท่านก็มาเตือนนะผมก็เอามาเตือนพวกเราว่ามันไปโศกเศร้าเสียใจตามวาระลูกไปก่อนพ่อแม่ก็มีเยอะพ่อแม่ไปก่อนลูกก็มีเยอะแยะแล้วแต่นะครับ อีกสักวรรคหนึ่งสุดท้ายในวันนี้ ตลอดระยะเวลาที่บาปยังไม่ให้ผลคนพาลสำคัญบาปเหมือนน้ำผึ้ง ต่อเมื่อมันให้ผลนั่นแหละเขาย่อมได้รับทุกข์ คนมักจะเข้าใจว่าคนทำดีเออคนทำชั่วแล้วได้ดีโอ้ยเนี่ยทำชั่วโกงกินคอร์รัปชันขายยาบ้าตัดไม้ทำลายป่าทำไมได้ดิบได้ดีได้มีเงินทองลูกไปเรียนเมืองนอกเมืองนาอย่าไปอิจฉาเขาฟังอันนี้ ตลอดเวลาที่บาปมันยังไม่ให้ผลนี่ไงพระเจ้าบอกบาปมันยังไม่ให้ผลอย่าไปตีโพตีพายยังมันกินยาพิษไปเดี๋ยวมันจะกระเดือกเดี๋ยวมันก็จะสำลอกเดี๋ยวมันจะติดคุกทั้งครอบครัวทั้งลูกทั้งเมียทั้งผัวไปทั้งคณะเลยก็มีเยอะแยะหรือตายทั้งคณะก็มี นะวันนี้ไม่ไม่พร้อมที่จะเล่าก็มันมีตัวอย่างที่ท่านทอเลียงพิบูลท่านเล่าให้ฟังเยอะแยะเลยนะครับ คนพาลสำคัญว่าบาปเหมือนน้ำผึ้ง คือไปทำผิดกฎหมายผิดศีลธรรมแล้วได้เงินมาก็นึกว่ามันเป็นน้ำผึ้งไงมันหวานไงพอได้เงินมาซื้อรถซื้อลาซื้ออะไรต่างๆเนี่ย ต่อเมื่อมันให้ผลนั่นแหละผลมาเริ่มแล้วฮะ เขาย่อมได้รับทุกข์ ก็เหมือนรีดนมวัวเนี่ยพุทธเจ้าท่านก็เปรียบเทียบนมวัวรีดใหม่ๆมันก็ไม่บูดนะครับ มันไม่บูดแต่ผ่านไปสองสามวันนมบูด นั่นแหละเรื่องมันก็เกิดปปงปปสปปชก็ตรวจไปตำรวจก็จับมาเข้าคุกเข้าตารางไปดูสิไม่ยกเว้นนักการเมืองรัฐมนตรีรัฐมนโทรัฐมนเอกหรือว่าพระสงฆ์องค์เจ้าหรือว่าครูบาอาจารย์ทหารตำรวจผิดก็คือ ผิดกฎหมายเนี่ยเข้าคุก ถ้าผิดกฎศีลธรรมก็ตกนรกไป มันก็มีสองที่ แต่ถ้าเกิดเราผิดกฎหมายบ้านเมืองฆ่าคนตายหรืออะไรเนี่ยผิดสองกฎกฎหมายก็คือติดคุก ตายไปก็ตกนรก นะครับพวกนี้จะสองเด้งนั่นแหละพวกติดคุกติดตารางก็สองเด้ง เนี่ยไม่คุ้มเลยชีวิตนี้เกิดมาหลีกเลี่ยงไว้นะอย่าไปทำคือเราไม่ทำชั่วเราก็มีกินมีใช้ถึงจะอดนะอย่างน้อยเอาไปขอทานเขากินไปรับจ้างเขาทำเป็นจับกังเนี่ยมันก็ไม่โกงกินคอร์รัปชันเราก็ไม่ได้ตกนรกหมกไหมแล้วได้น้อยก็กินน้อยได้มากก็กินพอสมควร เหลือก็จุนเจือสังคมไปเนี่ยชีวิตมันก็มีความสุขเพราะฉะนั้นบาปยังไม่ให้ผลอย่าคิดว่ามันไม่มีมีแต่มันยังไม่เกิดมันต้องใช้เวลานิดนึงพอใช้เวลานิดนึงพอบาปมันเกิดเป็นไงครับโอ้โห เขาเรียกว่าพรมเนี่ยมันสวยใช่ไหมครับเวลาเราเดินไปตามโรงแรมตามห้างนี่พรมสวยแต่พอใต้พรมเปิดพรมเป็นไงครับโอ้โหขยะทั้งนั้นเลยพวกนี้แหละครับกลิ่นมันจะออกแล้วกลิ่นมันออกต้องยอมรับกรรมเพราะว่า กรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมตอบสนองหว่านพืชพันธุ์อย่างไรผลนั้นไซยำใดตามทำดีได้ดีงามถ้าทำสามความชั่วมีหว่านพืชปลูกพันธุ์ดีเจ้าอิมพีผลดีเอ่ยสวัสดีครับ
เพราะแผ่นดินนี้มีคุณหนุนนำไรนาข้าวปลาเลี้ยงถิ่น ยายตายาปู